ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมบราวน์เหมือนเดิมนะเราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า White Coat and White Coat Red Hand นะครับผม ชุดขาวแต่มือสีแดงนะครับ แล้วก็มายืนอยู่ตรงเนี้ย ภาพก็คือโรงพยาบาลเว้ย ชุดขาวนี่คือนางพยาบาลปะหรือหมอ Red Hand คือหมายถึงแบบมือเปื้อนเลือดไหมน่าจะความหมายแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเกมมันจะเป็นแบบไหน ก็อย่าลืมนะครับกด ถ้าชอบช่องนี้หรือชอบคลิปนี้ หรือชอบคลิปใดๆก็ตามสามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับผมแล้วก็ สามารถย้อนดู stream สดย้อนหลังได้นะครับถ้าแบบว่าคุณอยากไปดูกันนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กันด้วยก็ดีนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้รู้ว่าผม มาไลฟ์หรือว่ามาแบบ ลงคลิปแล้วจะได้ตามกันทันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับเราไปเล่นเกมกันดีกว่า เป็นโรงพยาบาลเซ็นเตอร์ฟอร์นะครับ เราอยู่ในห้องผ่าตัด ด็อกเตอร์อามาน เอาล่ะอีกนิดเดียวนะ ขอกรรไกรค่ะหมอ เสียงกรรไกรเสียงใช้กรรไกรนะครับ และเสร็จแล้ว เฮ้ย2 ชั่วโมงเหรอคะ ก็คงต้องเป็นแบบนั้นแหละครับ ต้องใช้คนถึง4 คนเลยความดันโลหิตที่พุ่งสูงขึ้นทำให้เรา ต้องแบบ สู้กันยกใหญ่เลย แต่ก็สำเร็จใช่ไหมคะ ใช่ ให้ดูอาการเขาเอาไว้ก่อนเขาจะกลับมาอีกทีผมจะกลับมาอีกทีตอนเช้าตอนนี้ผมต้องขับรถทางไกลแล้วนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค เอาล่ะเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วอ่ะให้เร็วที่สุดเลย ฉันไม่อยากกลับบ้านช้านะ ไป โรงพยาบาลนะครับ ตัวเอกเราเป็นหมอนั่นเอง อ้าวแล้วลิฟต์อยู่ไหนอะ ชิบหายแล้ว อ๋อ ไปที่ทางออก ทำไมหน้าล็อบบี้มันดูแคบๆวะ ขึ้นรถ ไป10 นาทีผ่านมา เพลงโคตรชิลเลย กูโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะโอ้ย มันมีคนวิ่งขากระเพกออกมาตัดหน้ารถเรานั่นน่ะ แล้วหมอเราชนเหรอ นั่นมันเหี้ยอะไรอ่ะ กูเพิ่งชนอะไรบางอย่างอ่ะ โอ้พระเจ้า โหกระเด็นมาไกลมาก โอ้ไม่นะ นี่มันแย่มากเลยอ่ะ หวังว่านี่คงจะไม่ใช่หนึ่งในพวกแบบว่าพวกสแกมนะแบบว่าวิ่งตัดหน้าแล้วเอาค่ารักษาอะไรกันนะครับ เราต้องจ่ายค่ารักษา ฉันจะทำยังไงดีวะเนี่ย ตอบข้อบนก็คือว่าพาเธอไปโรงพยาบาลนะครับตอบข้อ2ก็คือหนีเลยแต่ผมจะตอบข้อบนนะ ช่วยด้วยเร็วเข้า โอเคโอเคโอเค ผมเป็นหมอผ่าตัดนะเดี๋ยวผมพาคุณไปโรงพยาบาลไม่ต้องห่วง ช่วยฉันทีได้โปรดเขา จะมาจับฉัน ใครอ่ะ ไปพาเธอ จะว่าไป เหมือนผู้หญิงคนนี้หนีอะไรมาล่ะครับเพราะว่าขากระเพกเนาะขากระเพกตอนเดินออกมาเจอเรา วิโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ก่อนนะครับ สวัสดีใครเนี่ย ฆาตกรนะปล่อยผู้หญิงคนนั้นไว้ที่นี่ซะ ไม่เชื่ออะไรเนี่ยเธอต้องการความช่วยเหลือ ปล่อยผู้หญิงคนนั้นไว้ที่นี่ เดี๋ยวนี้ มึงเป็นใครเนี่ย เธอเห็นมากเกินไปแล้ว เธอต้องตาย กูไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นใครแล้วมึงกำลังจะพยายามจะทำร้ายเธอไปทำไม ปล่อยเธอไว้ที่นี่เดี๋ยวนี้หรือไม่มึงก็จะเป็นเป้าหมายต่อไป ฉันให้ทางเลือกกับแกแล้วนะ กูไม่ปล่อยใครไว้ที่นี่ทั้งนั้นน่ะ แล้วกูจะคุยกับตำรวจเรื่องนี้ด้วย มึงมันฆาตกร แต่ฆาตกรอย่างมึงเนี่ย โดนแน่ ตามใจมึงเลย กูต้องรีบออกไปจากที่นี่ใช่เพื่อน เหมือนผู้หญิงเขาหนีอะไรมานะครับตอนแรกที่เราชนนางอะเพราะนางก็ขากระเพกออกมาอยู่แล้ว อันนี้เรากำลังพานางกลับไปที่โรงพยาบาลใช่ไหม เฮ้ยมีรถตามหลังมา มันเอาเราแน่ว่าแล้วชนกูแล้วเนี่ย เราไงอะเราขับหนีเหรอ แม่งมาแล้วว่ะ เฮ้ย เอาหมอเร็วๆหมอเร็วๆ ไม่ตามแล้ว หันกลับไปมองถนนดิ มันอาจจะดักเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ ชอบเล่นแบบเนี้ย โอเคเรากลับมาที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ เอาล่ะเราถึงแล้วเราทำได้ ไป ฉากจบที่1นะครับ Good Ending ครับ เราช่วย คนแล้วก็ช่วยผู้หญิงเอาไว้ได้นะครับ โอเคเราไปดูฉากจบที่2กัน โอเคครับฉากจบที่2เนี่ยเราจะมาหยุดยุนตรงที่ว่าเราจะช่วยเธอหรือไม่ช่วยเธอนะครับ เราจะเลือกที่จะไม่ช่วยนะครับ ขับหนีไปเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่การทำแบบนี้แม่งผิดนะครับ อย่าหาทำเด้อ ชนแล้วหนีเนี่ย โอเคเรากลับบ้านมา ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันควรจะช่วยเหลือผู้คนสิ ใช่ แกยัง สามารถช่วยเธอได้อยู่นะ อะไรวะมีเสียงนะครับ เหี้ยอะไรเนี่ย นี่กูเมาเหรอ น้ำเย็นอาจจะช่วยให้กูตื่นส่างเมาก็ได้ น้ำเย็นๆนี่ห้องน้ำใช่ไหมไม่นี่ห้องเอ๊ะใช่แหละล้างหน้าตรงนี้ เฮ้ย คอนเทนต์มันอยู่ที่ ฉากจบ2นี่เอง นี่มันเชี่ยอะไรอ่ะ นี่กูเห็นภาพหลอนเหรอ แม่งเอ้ยไม่ไหวแล้วกูต้องไปนอนแล้วอาจจะดีขึ้น นอนดีกว่าใช่เพื่อนไปนอนกัน ห้องนอนมึงอยู่ไหน โอเค นอน นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ ได้ยินเสียงบางอย่างอยู่ใต้เตียงใต้เตียง ฉันต้องไปเช็คหน่อยละ กูเช็คใต้เตียงโอจ้า โอเค jump scare กูแน่นอนแบบนี้ ไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันมีข้างบนเชื่อกู แก ยังคง สามารถช่วยเธอได้นะ แต่ มันคงสายเกินไปแล้วไป ไม่ มันยังไม่สายเกินไป จะกลับไปช่วยเหรอ ประตูหน้าบ้านเหรอตรงไหนคือประตูหน้าบ้าน ประตูบ้านคืออันไหนดีกว่า อ๋อ นี่ประตูบ้าน จะออกไปช่วยว่ะ ทำไมว่าบ้านเราจาก จุดที่เธอบาดเจ็บอยู่ไม่ห่างกันเหรอ แป๊บเดียวถึงแล้ว หวังว่าเธอจะยังมีชีวิตอยู่นะ อยู่ไหมล่ะ คุณผู้หญิง โอ้เธอตายแล้วนะครับ แกฆ่าเธอ แล้วเราก็จมอยู่กับความผิดที่เราไม่ช่วยผู้หญิงคนนี้ เธออยู่ที่นี่ นั่งร้องไห้อยู่เนี่ย ไปเธอมาแล้ววะ โอ้เชี่ยเลย หมอเราประสาทหลอนนะครับเมา อาการหนัก ฉันเป็นคนฆ่าเธอ ฉัน ไม่ควรจะเป็น หมออีกแล้ว ฉันไม่สามารถเป็นหมอได้อีกแล้วฉันเป็นแค่ฆาตกร ฆาตกรเป็นได้แค่ฆาตกรแล้วฆาตกรมันต้องทำยังไงนะ จุดจบของฆาตกร โอ้แม่งไปเอาปืนมาจากไหนวะหมอ เอาว่าหมอจะ อัตตวิบากกรรมตัวเองนะครับ Analyze yourself เอื้อ ตายแล้ว Bad ending ครับ จบแล้ว จบแล้วเกมมีแค่นี้มีแค่สองมีแค่หนึ่งกับสอง โอเคครับไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับ โคตรสั้น Goodbye see ya เจอกันครับผม